ให้พูดถึงคู่จิ้นสายวายหนึ่งคู่ในช่องเจ็ดพี่ป่านกับพี่คิมม่อนหน่อย
พี่ป่านพี่คิมม่อนนะครับผมกระแสตอนนี้ก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิมครับผมในเรื่องโซ่เวรีนะครับผมสองคนนี้เขามีความน่ารัก
อ่า เนาะ โซเวรีรีรัน
ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ฝากเชียร์กันด้วยนะครับ
เออเคมีที่เราเห็นคู่นี้เป็นยังไงพี่เข้ม มันจิ้นฟินอะไรขนาดไหนในเรื่องนี้เนาะ
โอ้ย จี้นะ คือตั้งแต่ช่วงถ่ายทำเนี่ยผมก็นั่งคุยกับพี่ป่านแล้วก็พี่คิมม่อนพี่ป่านเนี่ยก็เริ่มแบบ ช่วงนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้าถึงตัวละครการพูดจิบปากจิบคำอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มแบบมันก็เป็นอะไรแปลกๆดีครับ
เออ เออ ที่จริงเรามองไงสายวงสายวายเราอยากจะแบบบทนี้มันก็แบบน่าสนใจเนาะเข้มเนาะมันก็มันคือแบบ
ครับ
โลกมันเปิดกว้างแล้วเราแบบ
น้องผมก็เล่น
อืม
เขาเรียกว่าอะไรเวหาอะไรอ่ะเอิร์ธเล่น เวหาราชาวิหก
อ๋อ
น้องผมก็เล่นครับราชาวิหกอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นสายวายมันเป็นเรื่องปกติครับเป็นเรื่องปกติโลกมันค่อนข้างที่เปิดกว้าง
อืม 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 อืม
รับทุกเพศทุกวัยครับ
คือยังไงเรามองแบบว่าเรื่องแบบบทละครซีรีส์วายเออมันพอมันมีแล้วประเทศไทยก็โด่งดังนะพี่เข้มไปแบบเอเชียระดับโลกอะไรอย่างนี้ก็มีบางเรื่องเรามองตรงนี้ยังไงเอ่ย
ครับ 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 ก็ดีนะครับผมเรามันเป็นการเปิดโลกให้กับประเทศด้วยนะครับผมแล้วก็เปิดโลกต่างๆให้กับ
อืม อืม
หลายๆหลายๆรูปแบบอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเราก็ช่วยกันนี่แหละครับผมเราสามารถ
เนาะ
PR ในส่วนตรงไหนของประเทศเราได้เราก็ช่วยกัน
อืม